ติดหรือยังจ๊ะที่รัก
ติดเรียบร้อยแล้วครับ
ติดหรือยังจ๊ะที่รัก
ติดเรียบร้อยแล้วครับ
ติดหรือยังจ๊ะที่รัก
ติดเรียบร้อยแล้วครับ
น่ารักจังเลย ติดหรือยังจ๊ะที่รัก
ติดเรียบร้อยแล้วครับ
พ่อบ้านใส่ใจขนาดนี้ เป็นใครก็สบายใจได้ ติดตั้งเครื่องตัดไฟรั่วทุกวงจรที่มีความเสี่ยงภายในบ้าน เพื่อความปลอดภัยในครอบครัว
แล้ววันนี้ล่ะ
อันนี้ก็ติดแล้วเหมือนกันครับ
ปลอดภัยทุกชีวิต ถ้าติดเครื่องตัดไฟรั่ว การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคใส่ใจทุกชีวิต
ระวังช๊อต เตือนแล้วนะ สายเหลืองสายแข็งหรือจะสายเดี่ยว สายเขียวสายห้าหรือว่าสายแปดนิยมท่าแปลกต้องสายย่อ เห็นเธอที่ไรจะมันเต้นรัวรัวแค่เราคนละขั้วชัวร์ชัวร์ก็ไม่ช๊อตวงจรหัวใจปิดเปิดติดไม่ระเบิดวงจรหัวใจเปิดจีบยังไงก็ไม่ติด
เตือนแล้วนะ ระวังช๊อต ช๊อต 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 ช๊อต
มาจะเร่เข้ามาวันนี้ร้านเจ๊จอยลดราคาพิเศษกันไปเลย ไก่ไม้ละ10 บาทส้มตำจานละ10 บาทจ้าไม่ซื้อวันนี้ไม่รู้จะซื้อวันไหนแล้วนะจ๊ะ เอาแต่อย่าแย่งกันจ้ะไม่ต้องแย่งกันนะจ๊ะ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับหลังจากที่เรากินไก่ย่างส้มตำของเจ๊จอยกันแล้ว ทีนี้เราก็มานั่งจับจองที่นั่งกันให้ดีเลย เพราะวันนี้นะครับเราจะมีการแสดงโชว์และเท่านั้นยังไม่พอ ก็จะมีกิจกรรมแจกรางวัลให้อีกด้วย จัดไป
เห็นเธอที่ไรจะมาเต้นรัวรัวแค่เราคนละขั้วชัวร์ชัวร์ก็ไม่ช๊อตวงจรไฟฟ้าปิดเปิดติดไม่ระเบิดวงจรไฟฟ้าเปิดเปิดยังไงก็ไม่ติด
ระวังช๊อต ระวังช๊อต เตือนแล้วนะ
ความรักเป็นคู่บวกขั้วลบสายย่อมาพบสายหาก็ว่าไปสายแว้นสายเทาสายรุกสายรับสายไหนก็เอาให้ชัดเอาที่สบายใจเห็นเธอที่ไรจะมาเต้นรัวรัวแค่เราคนละขั้วชัวร์ชัวร์ก็ไม่ช๊อตวงจรหัวใจปิดเปิดติดไม่ระเบิดวงจรหัวใจเปิดจีบยังไงก็ไม่ติด
พี่ก้อยครับ ระวังด้วยนะครับ อย่าไปยืนใกล้เสาไฟฟ้าเชียวนะครับ อาจจะเป็นอันตรายได้เลยนะครับ
โอ๊ยไม่เป็นไรค่ะน้องฟ้าแค่เสาไฟฟ้าธรรมดาแค่เนี้ยทำอะไรพี่ไม่ได้แน่นอนค่ะ
เจ้าไม่กลัวข้าเหรอข้าคือมนุษย์เสาไฟฟ้าแรงสูง
ข้าไม่กลัวเจ้าหรอกที่ข้าไม่ไปสัมผัสตัวเจ้าอะนะ ข้าก็จะไม่โดนช๊อตแล้ว
งั้นต้องเจอพลัง power up
แย่แล้วครับพี่ก้อย เมื่อใดนะครับที่เราเห็นสายไฟฟ้าที่อยู่บนเสาไฟฟ้า และมีลูกถ้วยคล้ายชามซ้อนกันหลาย ๆ ชั้นเนี่ยแปลว่าสายไฟฟ้านั้นคือสายไฟฟ้าแรงสูงนะครับ
พี่ไม่กลัวหรอกค่ะทำอะไรพี่ไม่ได้แค่ไม่ไปสัมผัสโดนตัวมันนะคะ ไฟฟ้าก็ผ่านพี่ไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
เจ้าดูถูกข้ามากเกินไปแล้วงั้นลองเจอพลัง 24,000 โวลต์
โอ้ทำไมอ่ะไม่ได้โดนตัวเลยนะทำไม ไม่โดนช๊อตได้อ่ะ
ก็เพราะว่าไอสายไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยนะครับ สามารถใช้พลังงานไฟฟ้ากระโดดเข้ามาหาเราได้ถ้าเราอยู่ใกล้พอนะครับ โดยใช้การเหนี่ยวนำของไฟฟ้า ถ้าหากเราเข้าไปใกล้สายไฟฟ้ามากเกินไป
ต้องห่างกี่เมตรถึงจะปลอดภัยคะ
ต้องห่างถึง3.5 เมตรนะครับ ถึงจะปลอดภัยหายห่วง
เจ้าต้องโดนไฟฟ้าแรงสูง
โอ้ยพี่ก้อยครับอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะครับพี่ โอ้ยไหม้หมดแล้วโอ้ยแย่จังเลยโอ้ย โอเคโอเคครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ อ่ะ ที่เราได้ดูเมื่อกี้นะครับ คือเหตุการณ์สมมุติ แต่ถ้าเกิดเป็นเหตุการณ์จริงขึ้นมาเนี่ยสายไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยจะอันตรายมาก อันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับทุกคนผมขอฝากเตือนไว้นะครับ ขอบคุณครับ โอเค เรามาถึงช่วงตอบคำถามชิงรางวัลแล้วนะครับ
วิธีการดูว่าตรงนั้นคือสายไฟฟ้าแรงสูงคืออะไรครับ
ไม่ค่อยอ๋อ
ที่สายไฟวางอยู่บน ชามคว่ำที่เรียกว่าลูกถ้วยซ้อนกันหลาย ๆ ใบครับ แสดงว่าเป็นสายไฟฟ้าแรงสูง
โอ้ ไหมคะ ถูกต้องเย้ตบมือรับรางวัลไปเลยครับ โอเคคำถามต่อไปพี่ก้อยครับ
พี่ถามนะคะ เราควรต้องยืนห่างจากสายไฟฟ้าแรงสูงในระยะกี่เมตรดี ถึงจะปลอดภัยคะ
คนนี้คนนี้
ถ้าเราไม่แน่ใจว่าเสาไฟฟ้าแรงสูงแค่ไหน ไม่ควรเข้าใกล้ในระยะ 4 เมตรปลอดภัยสุดครับ
โอ้ เก่งมากเก่งมากเอารางวัลไปเลย
ควบกล้ำชัดมากอะค่ะข้อต่อไป ใครรู้วิธีที่จะทำให้เราปลอดภัยจากไฟฟ้าแรงสูงบ้างใคร น้องลี่ว่าไงคะลูก
ไม่เข้าไป ใกล้ สายไฟฟ้าแรงสูงไม่ไปเล่นในบริเวณที่มีเสาไฟฟ้าแรงสูง ไม่ไปก่อไฟหรือรดน้ำใกล้เสาไฟฟ้าแรงสูง
หมดยังคะลูก
ยังค่ะ
โอ้ยังโอ้
แสดงว่าฟังเยอะ
ไม่ยิงนกใกล้เสาไฟฟ้าแรงสูง
โอ้ เป็นไงเอานี่เลยนี่รางวัลเลยเย้ขอบคุณครับนี่
ติดหรือยังจ๊ะที่รัก
ติดเรียบร้อยแล้วครับ
ติดหรือยังจ๊ะที่รัก
ติดเรียบร้อยแล้วครับ
ติดหรือยังจ๊ะที่รัก
ติดเรียบร้อยแล้วครับ
น่ารักจังเลย
พ่อบ้านใส่ใจขนาดนี้เป็นใครก็สบายใจได้ติดตั้งเครื่องตัดไฟรั่วทุกวงจรที่มีความเสี่ยงภายในบ้านเพื่อความปลอดภัยในครอบครัว
แล้ววันนี้ล่ะ
อันนี้ก็ติดแล้วเหมือนกันครับ
ปลอดภัยทุกชีวิตถ้าติดเครื่องตัดไฟรั่วการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคใส่ใจทุกชีวิต
ขอบคุณนะคะหลังจากวันนี้หนูจะช่วย เป็นหูเป็นตาคอยบอกคนอื่นให้ระวังด้วยค่ะ
โอ้ดีมากเลยค่ะขอบคุณมากเลยนะ น่ารักจังทุกคนเลย กลับไปดีนะลูก
โอ้ย พอผมได้ยินแบบนี้แหละหายเหนื่อยเลย นะ
แต่ผมยังเหนื่อยอยู่เลยเฮีย
โอ้ยเหนื่อยเลยพูดมากพูดมากพูดไปเรื่อยโอ้
ทุกคนลุมเจ๊ไปหมดเลยวันนี้เจ๊เหนื่อยมากเลยตำจนแขนจะหลุดอยู่แล้ว
ใครลืมเจ๊กันได้ลงแล้วครับเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปฉลองกันผมขอเหมาเจ๊1 วันเต็มเลยโอเคปะ
จริงเหรอ
จริง
ได้เลยเดี๋ยวเจ๊จัดให้
ไปแล้วไปแล้ว
ทำไมเจ๊จอยยังไม่มาทีไหนอ่ะ
อยากกินส้มตำอ่ะ
อยากกินไก่ย่างด้วย
เอ้ยใช่ไก่ย่างเจ๊จอยนะถ้าไปกินเจ้าอื่นอ่ะไม่ได้อย่างนี้เลยนะไปเลย
ดีมากเลย เจ๊จอยสวยมาแล้วจ้า ด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลัง มาเร็วผู้ชายตามเจ๊มาแล้ว ไก่ย่างสูตรเด็ดที่ในชอบเนี่ยเลยจ้า แซ่บเหมือนคนตับละเจ๊บอกเลย
ตอนแรกที่เจอเจ๊อะก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ดูเขาแวดๆอะแต่ว่าพออยู่ไปอะแกก็น่ารักนะเนยรู้สึกเหมือนแกเป็นพี่สาวไปเลยอะ
สายสายกินสายเดี่ยวสายเขียวสาย นิยมข้าวต้องสายย่อ เห็นเจอที่ไรจะมันเต้นรัวรัวแค่รอคนขั้วชัวร์ชัดไม่ช็อตวงจรหัวใจปิดเปิดติดไม่ระเบิดวงจรหัวใจเปิดจิบยังไงก็ไม่ติด
เตือนแล้วนะระวังช็อต
ขอนั่งดีกว่า
เหนื่อยกันแล้วเหรอเนี่ย ฮะ ทุกคนขอบคุณมากเลยนะ ที่มาอยู่ที่นี่น่ะ
ดึงซึ้งทำไมเนี่ย
วันนี้เจ๊มีความสุขมากเลย แต่เจ๊น่ะมีเซอร์ไพรส์อะไรอย่างหนึ่งล่ะ
ไหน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 
อะไรอะเจ๊
โชว์เร็ว
อะไร
นี่มันเป็นกล่องความฝันของเจ๊เลยนะ แต่ก่อนน่ะ เจ๊นะเคยไปร้านคาราโอเกะ แล้วเจ๊ก็เห็นไฟสวยๆเนี่ยประดับอยู่ที่ร้าน เจ๊ก็เลยมีความใฝ่ฝันว่า โตมาถ้าเจ๊เปิดร้านส้มตำไก่ย่าง เจ๊ก็จะเอาไฟสวยๆนี่แหละ ประดับที่ร้าน นอกจากรสชาติอาหารที่ถูกปากของทุกคน คนยังจะต้องชอบไฟสวยๆที่ร้านของเจ๊แน่นอน
เจ๊ครับ ถ้าเจ๊เนี่ยอยากจะติดไฟพวกนี้เมื่อไหร่อะเจ๊เรียกผมสองคนได้เลยนะ
จริงเหรอ
ช่วยเต็มที่เลย
ได้เหรอ
ได้สิ
อยากติดเลยอ่ะ
ติดเลยเหรอ
ผู้ชมมาช่วยเจ๊
ได้เลยเจ๊
มา ผู้ชมไปถ่ายวิดีโอให้เจ๊เดี๋ยวนี้เลย เจ๊จะเปิดไฟนี่ทำการเบิกเลิก
ได้เลยเจ๊
ผมขอยินด้วยหน่อย
เอาเลยเจ๊เอาเลย
ตื่นเต้นโอ๊ยตื่นเต้น
ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันเนี่ย
เอาละนะ เอาละนะ เอาละนะ
เอาเลย
พร้อมนะ เอาละนะ
3
เอาสิ
2 1
เฮ้ยเจ๊ เจ๊เจ๊เจ๊
เจ๊ เจ๊ เจ๊
เนย เนยอยู่หรือเปล่า เนย ถ้าเอกราชไม่ใช่ชื่อโคมไฟแล้ว เป็นชื่อใครนะครับ
จะใช้ได้หรือใช้ไม่ได้อะ โคมไฟอันเนี้ย ฉันก็ไม่ทิ้งเด็ดขาด หนูไม่อยากเสียใครไปอีกแล้ว
เนย ใจเย็นๆนะครับ คุณเนย
เจ๊จอยเป็นไรไหมคุณ ช่วยเจ๊จอยก่อนแล้ว
ไม่หายใจแล้วอะค่ะ ต้องช่วยเป่าปากแล้วค่ะเนี่ย ต้องเอามือกดหน้าผากนะคะให้หน้าแหงนขึ้น แล้วก็ใช้มืออีกข้างดันคางเอาไว้ค่ะ เอามือบีบจมูกให้แน่นแล้วเป่าลมหายใจเข้าปอดให้เต็มที่2 ครั้งค่ะแล้วค่อยๆปล่อยลมออกค่ะ
ที่ประจอร้อนมากเลยพี่ก้อย
เจ๊ตื่นได้แล้วนะครับ
เจ๊จอยตื่น หนูไม่อยากเสียใครไปอีกแล้ว
เจ๊เจ๊เจ๊ เจ๊ เจ๊ครับค่อยๆลุกค่อยๆลุก
เบาใจไปทีที่เจ๊จอยปลอดภัย
ดีนะครับที่เราเอาเจ๊จอยส่งโรงพยาบาลทันนะ
ขอบคุณคุณนะ
ครับ
ป๊า
นุช เป็นไงบ้างอะ
ปาร์คนั่นแหละไปไหนมา หนุนหาต้องนานแน่ ทำอะไรอยู่แถวนี้
ก็
ที่ทำงานปาร์คอยู่ตรงไหนเหรอ
ก็ แถวเนี้ยลองไปดูดูไหม
ไปดิ
ได้นะ
อยู่กับฉันที่ตรงนี้ให้หัวใจรู้สึกดีสื่อสาร ความรู้สึก
ติดหรือยังจ๊ะที่รัก
ติดเรียบร้อยแล้วครับ
ติดหรือยังจ๊ะที่รัก
ติดเรียบร้อยแล้วครับ
ติดหรือยังจ๊ะที่รัก
ติดเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
น่ารักจังเลย
ติดหรือยังจ๊ะที่รัก
ติดเรียบร้อยแล้วครับ
พ่อบ้านใส่ใจขนาดนี้เป็นใครก็สบายใจได้ติดตั้งเครื่องตัดไฟรั่วทุกวงจรที่มีความเสี่ยงภายในบ้านเพื่อความปลอดภัยในครอบครัว
แล้ววันนี้ล่ะ
อันนี้ก็ติดแล้วเหมือนกันครับ
ปลอดภัยทุกชีวิตถ้าติดเครื่องตัดไฟรั่วการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคใส่ใจทุกชีวิต